เจ้าหน้าที่จากฝ่ายปกครองทหารจากสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามณฑลทหารบกที่ 33 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 17 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ตำรวจภูธรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและโรงพยาบาลดอยเต่าได้ตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยนายชัชวาลปัญญาในอำเภอดอยเต่าในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจกล่าวว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นมีผู้สูญหาย2คนคือนางพยอมนันทสารซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเลขที่34 หมู่ 2 บ้านไร่ตำบลดอยเต่าและนางสมใจยาใจส่วนผู้บาดเจ็บนั้นมี7คนนะคะซึ่งแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว1คนมีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังเนี่ย2หลังแล้วก็เสียหายบางส่วนอีก22หลังเบื้องต้นได้สั่งปิดพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมดเพื่อรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบถ้ามีการส่งมอบพื้นที่ให้แล้วก็จะประชุมวางแผนรื้อถอนบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังก่อนโดยจากการสอบสวนนะคะยังทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นนางพยอมได้สั่งสารโพแทสเซียมคลอเรตมาจำนวน 20 กระสอบกระสอบละ 25 กิโลกรัมเพื่อมาผสมสารเร่งดอกลำไยเองและขณะเกิดเหตุอยู่ระหว่างกำลังผสมสารดังกล่าวซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบไปตรวจสอบว่าตรงกับผู้ที่สูญหายหรือไม่ค่ะ